อาจารย์ดร.ศตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในครั้งที่ เจ็ด ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณารายงานการใช้งบประมาณ แยกประเภทตามงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพิจารณาการขออนุมัติผลการเรียนของนักศึกษาระดับปริญญาตรีในภาคปกติ และภาคพิเศษ การพิจารณาการขอเปลี่ยนแปลงผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ รวมถึงการพิจารณาการส่งผลงานทางวิชาการ เพื่อประกอบการเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษ ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด ราย